โอเค ตอนนี้ผมก็ สองร้อยห้าสิบซับ ไปแล้ว เร็วมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาติดตามบ้างครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มากดซับนะครับผม ถ้าใครที่สงสัยว่าทำไมผมไม่ลงคลิป ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ ไม่ค่อยว่างลงคลิปเท่าไหร่ ก็ เอาไงดี ทำ intro แล้วกัน โอเค ดู สาม ดี แล้วกัน ไม่มีอะไรจะทำครับ เม้นเลย เม้นแบบยังไงเป็นเลขอะ สมมุติใครมาเม้นคนหนึ่งก็เม้นเลขหนึ่ง ใครเม้นสอง ก็เม้นเลขสอง ใครเม้นคนที่สามก็เม้นเลขสามอย่างนี้ครับ ผมจะทำให้เรียงเลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
爆発しそう。生まれ変わる今を脱ぎ捨てて Precious time Glory days 一度だけの。